สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง หัวค่ำวันนี้นะครับต้องถือว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ร้อนในลักษณะว่าถ้าไปอยู่ท่ามกลางแสงแดดก็จะ รู้สึกแสบนะครับในขณะเดียวกันก็ เหมือนกับในอากาศค่อนข้างจะมีไอน้ำเยอะนะครับท่านผู้ชมยิ่งช่วงนี้อุณหภูมิร้อนเท่าไหร่นะครับ พอมีในส่วนของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะกันก็ยิ่งจะทำให้เกิดในส่วนของ ลมกระโชกแรงนะครับ อาจจะมีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่นะครับก็อีก2วันเตรียมรับมือนะครับ น่าจะเริ่มเห็นผลช่วงแรกก็คือในช่วง คืนวันจันทร์นะครับ ในช่วงเย็นถึงค่ำของวันจันทร์นะครับในส่วนของพายุฤดูชุดนี้ให้ดูจากตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยในระหว่างที่ประเทศไทยอุณหภูมิกำลังร้อนจัดแตะ 40 องศานะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ย ก็จะมีในส่วนของมวลอากาศเย็นนะครับข้างบนที่ค่อยๆแผ่ลงมาจะเริ่มเห็นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ บางส่วนตอนนี้อยู่ถึงแถวเวียดนามนะครับก็ค่อยๆแผ่ลงมาถึงเวียดนามแล้วก็เข้ามาลาวแล้วก็ก่อนที่จะเข้ามาในไทยในช่วงประมาณ วันจันทร์ในช่วงคืนวันจันทร์นะครับก็ถือว่ามาเจอกับอากาศในประเทศไทยที่กำลังร้อนชื้นในช่วงนี้ก็จะส่งผลทำให้ เกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองที่สำคัญลมแรงนะครับแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้ในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกรอบหนึ่งนะครับที่เป็น ชุดใหญ่พอสมควรในส่วนของพายุฤดูร้อนชุดนี้นะครับ ซึ่งถ้ามาดูในส่วนของโมเดลแผนที่อากาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นนะครับว่าระหว่างนี้นะครับประเทศไทยมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจาก คลื่นความร้อนนะครับปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ในช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะครับ ในประเทศไทยร้อนจัดในขณะเดียวกันก็มีหย่อมตัว H ก็คือความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นค่อยๆแผ่ลงมานะครับ ค่อยๆแผ่ลงมาแล้วก็ประมาณในช่วงคืนวันจันทร์น่าจะมาถึงประเทศไทยนั่นก็คือจะส่งผลทำให้ เกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับที่มีความรุนแรงสูงเนื่องจากเกิดความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิเยอะนะครับ ในขณะที่กำลังร้อนจัดแล้วก็มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับยิ่งร้อนมากเท่าไหร่ก็จะลมแรงเท่านั้นนะครับช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับพรุ่งนี้ทนร้อนอีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้กับวันจันทร์นะครับทนร้อนอีกวัน2วันก็น่าจะเจอในส่วนของ พายุฤดูร้อนชุดใหญ่นะครับถ้าให้ดูในส่วนของลักษณะ การแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นก็เดี๋ยวดูเป็นโมเดลนะครับข้อมูลจาก แอปพลิเคชัน windy.com นะครับเป็นข้อมูล ของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับถ้าดูจากตรงนี้ในช่วงกลางคืนอากาศก็จะเย็นพอสมควรนะครับแต่ที่น่าสังเกตให้จับตาดูก็คือมวลอากาศเย็นด้านบนที่แผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับที่ค่อยๆแผ่ลงมานะครับด้านบน ซึ่งในช่วงนี้วันอาทิตย์กับวันจันทร์เนี่ยช่วงบ่ายนะครับประเทศไทยก็จะร้อนจัดนะครับเที่ยงถึงบ่ายนี่ก็จะร้อนจัดในขณะเดียวกันมวลอากาศเย็นก็เริ่มแผ่ลงมานะครับท่านผู้ชมแผ่ลงมาเรื่อยๆนี่ในช่วงบ่ายก็มาถึงในส่วนของเวียดนามเหนือนะครับก็แผ่ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็น่าจะ มาถึงประเทศไทยในช่วงหัวค่ำของวันจันทร์นะครับ ในขณะที่ลมที่พัดปกคลุมตรงนี้มีทั้งลมตะวันตกนะครับแล้วก็ลมใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาจากในส่วนของ อ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับ พอช่วงวันจันทร์นะครับพอวันจันทร์ก็จะเริ่มนี่นะครับเดี๋ยววันจันทร์ก็จะเริ่มเห็นในส่วนของมวลอากาศเย็นด้านบนนะครับที่แผ่ลงมาแล้วนะครับตรงนี้เที่ยงก็จะอยู่แถวประเทศลาวนะครับ ก็เริ่มลงมาแล้วนะครับก็จะเกิดแนวปะทะในโซนแถวลาวก่อนนะครับแล้วก็พอช่วงเย็นเนี่ยนะครับ ช่วงเย็นถึงค่ำของวันจันทร์ที่8นะครับเนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นก็แผ่ลงมาปะทะตรงนี้ทำให้เกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนในโซนทางด้านภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกและก็ภาคกลางนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้เกิดลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็ลูกเห็บตกในช่วงระยะแรกก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเห็นผลจริงๆก็คือในช่วง วันจันทร์นะครับช่วงค่ำนะครับถ้าดูโมเดลฝนในช่วงวันจันทร์ช่วงค่ำเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเห็นในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ก็จะเป็นโซน ทางด้านตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นอีสานใต้นะครับอีสานใต้แถวนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็มาทางด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็รอยต่อระหว่างอีสานกับเหนือนะครับตรงนี้เลยเพชรบูรณ์นะครับ พิษณุโลกแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเชียงใหม่นะครับ ลำปางแล้วก็จังหวัดตากนะครับ ถ้าดูในส่วนของ โอกาสที่จะเกิดพายุนะครับฤดูร้อนนี่นะครับนี่ในช่วง 5 โมงเย็นนะครับพอในช่วง ก่อนจะถึงตรงนั้นก็คือมาดูในช่วงนี้นะครับช่วงเวลาประมาณ 14-15 นาฬิกานะครับโซนนี้นี่นะครับก็จะเห็นเป็นโมเดลหลักๆจะอยู่โซนทางด้านตอนบนนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนนี้ ในช่วงวัน จันทร์นี้ยังถือว่าน้อยนะครับถือว่าเป็นน้ำจิ้มนะครับในช่วงคืนวันจันทร์แต่ว่าก็จะเป็นชุดใหญ่แล้วก็หนักสุดก็คือในช่วง วัน อังคารนะครับซึ่งให้ดูในส่วนของโมเดลนะครับจะเห็นว่าวันอังคารเนี่ย มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้เป็นวันจันทร์อยู่นะพอถึงช่วงวันอังคารก็จะ เห็นนะว่าในช่วงประมาณ เดี๋ยวดูนะครับวันอังคารที่9นะครับช่วงประมาณเที่ยงเนี่ย มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาแล้วลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดลงมาแล้วนะครับเกิดแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นนะครับตรงโซนนี้นะครับนี่นะครับก็จะเห็น พอในช่วงบ่ายก็ร้อนจัดแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เนี่ยครับมีแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนโซนนี่นะครับโซนภาคอีสานแล้วก็แผ่นะครับหลังจากนั้นอากาศเย็นก็เข้ามาคลุมนะครับในส่วนของเกือบทั้งหมดนะครับ ระหว่างที่มีการเข้ามาคลุมนะครับมีการแผ่ลงมาปะทะกันเนี่ยก็จะเกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนนี่นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ถ้าจะเห็นชัดเจนก็คือในเที่ยงวันอังคารที่9เนี่ยที่จะหนักก็คือโซนนี้นะครับสีเข้มนะครับโซนนี้ แถว อุดรธานีหนองคายนะครับพาดไปถึงเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็แถวนี้นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับชุมแพขอนแก่นนครไทยพิษณุโลกนะครับ จังหวัดเลยนะครับโซนนี้แล้วก็ข้างบนจะเป็นแพร่นะครับ แพร่แล้วก็ น่านนะครับแพร่น่านอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับแล้วก็พะเยานะครับ ในส่วนของเที่ยงของวันจันทร์ของวันอังคารที่12นะครับขออภัยวันอังคารที่9นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นอุ้มผางจังหวัดตากโซนนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเจอแนวปะทะแล้วก็ตะวันตกนะครับจันทบุรีตราด ที่เหลือสีเหลืองนะครับไม่เข้มเท่าไหร่สีเหลืองออกเข้มก็คือมีโอกาสเกิดทั้งหมดนะครับ ในช่วงวันอังคารช่วงเที่ยงนะครับ จะเห็นว่าโมเดลก็คือมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็คืออากาศร้อนจัดพอมีลมมาปะทะพอมีมวลอากาศเย็นมาปะทะก็จะทำให้เกิดลมกระโชกแรงนะครับ พอช่วงบ่ายโมงก็เลื่อนลงมานะครับจากด้านบนตรงนี้จะเป็นหนองคายอุดรนะครับ รอยต่อระหว่างหนองคายอุดรแล้วก็บึงกาฬ3จังหวัดนี้นะครับโซนนี้ก็เตรียมรับมือนะครับ แล้วก็แถวเพชรบูรณ์นะครับแถวขอนแก่นแถวชัยภูมิหนองบัวลำพูต่อกับอุดรตรงนี้ นครไทยพิษณุโลกโซนนี้นะครับ แล้วก็แถวน่าน อุตรดิตถ์นะครับโซนนี้จังหวัดแพร่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุ้มผางจังหวัดตากนะครับอุทัยธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นระยองจันทบุรีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะ เกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับพายุฝนฟ้าคะนองถ้าดูไปเรื่อยๆนะครับพอช่วง 14 นาฬิกาก็โมเดลก็มีการเปลี่ยนนะครับ โซนอีสานตอนบนเลื่อนลงมาถึงในส่วนของขอนแก่นนะครับขอนแก่นแล้วก็ แถวนครพนมสกลนครบึงกาฬนี่เตรียมรับหนักนะครับอุดรธานีระหว่างรอยต่อระหว่างบึงกาฬอุดรธานีแล้วก็สกลนครนะครับโซนนี้รวมทั้งหนองคายด้วยแล้วก็พาดมาถึง แถวรอยต่อของอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็พาดมาถึงขอนแก่นนะครับขอนแก่นแล้วก็มาชุมแพฝั่งนี้แล้วก็มาเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ชัยภูมิพิษณุโลกพิจิตรนะครับโซนนี้ สีเหลืองแดงเข้มน่านนะครับ น่านแพร่นะครับอุตรดิตถ์ ฝั่งนี้นะครับตาก แล้วก็กาญจนบุรีนะครับนี่คือโมเดลในช่วงวันอังคารที่9 14 นาฬิกานะครับถ้าดูจากตรงนี้ ถือว่าสีเข้มนะครับพอ 15 นาฬิกาก็เลื่อนลงมามากขึ้นกวาดลงมาทั้งหมดนะครับภาคอีสานอาจจะได้เจอหมดนะครับกวาดลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จากหนองคายมาอุดรแล้วก็มาสกลนครมากาฬสินธุ์นะครับขอนแก่นนะครับชัยภูมิ โคราชนะครับ โคราชเริ่มกวาดลงมาแล้วฝั่งนี้ก็นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับกำแพงเพชรพิจิตรสุโขทัย ลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็พะเยาน่าน จังหวัดตากนะครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีโซนนี้นะครับสระแก้วปราจีนบุรี ลงมาถึงฝั่งนี้แล้วก็บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์บางส่วนนี่คือในช่วง 15 นาฬิกาของวันอังคารที่ 9 นะครับ พอไปดูช่วง 16 นาฬิกาก็กวาดลงมาด้านล่างอีกนะครับกวาดลงมาเรื่อยๆลงมากาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ จากบึงกาฬมานครพนมสกลนครมามุกดาหารมาร้อยเอ็ดมากาฬสินธุ์นะครับมามหาสารคามมาโคราชมาชัยภูมินะครับ ชัยภูมิแล้วก็เพชรบูรณ์ มาถึงลพบุรีสระบุรีนะครับด้านฝั่งนี้นะครับแล้วก็นครสวรรค์ กำแพงเพชรสุโขทัย ตากนะครับเชียงใหม่เชียงราย น่านพะเยานะครับแพร่อุตรดิตถ์นะครับฝั่งนี้ก็มาถึงอุทัยธานีกาญจนบุรีนะครับปากช่องโคราชนะครับ นี่คือ 16 นาฬิกาของวันอังคารนะครับ น่าจะเป็นชุดใหญ่จริงๆนะครับ พอในช่วง 17 นาฬิกาก็เลื่อนลงมานะครับกวาดมาทั้งหมดเลยนะครับดูโมเดลแล้วกวาดอีสานมาทั้งหมดนะครับลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองนะครับฝั่งนี้จะเป็น ลงมาถึงตอนล่างแล้วนะมาถึงอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามบุรีรัมย์โคราชนะครับ ฝั่งนี้ก็เลื่อนลงมาถึงสระบุรีลพบุรีอุทัยธานีนะครับนครสวรรค์พิจิตรกำแพงเพชร แล้วก็เชียงใหม่นะครับ แม่แจ่มแล้วก็ลำปางแพร่อุตรดิตถ์นะครับ เชียงใหม่บางส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชัยนาทนะครับ ชัยนาท ชัยนาทอุทัยธานีสิงห์บุรี กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับโซนนี้นี่คือ 17 นาฬิกาที่กวาดลงมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมกวาดลงมาเรื่อยๆก็พอ 18 นาฬิกาก็กวาดลงมาอีกนะครับก็คือมี2ลูกนะครับแยกกันออกนะครับแหวกลงมาทางด้านอีสานจากอีสานเหนือลงมาอีสานใต้นะครับ พอช่วง 18 นาฬิกาก็เป็นอำนาจเจริญยโสธรบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีมุกดาหารนะครับโคราช มาถึงอีสานใต้แล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มาถึงพระนครศรีอยุธยา ลพบุรีนะครับ สุพรรณบุรีกาญจนบุรี สิงห์บุรีนะครับชัยนาทอุทัยธานีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มาถึงกำแพงเพชร ลำปางนะครับ นี่คือโมเดลในช่วง 18 นาฬิกาของวันอังคารที่ 9 นะครับ ก็คือเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ พอไปถึง 19 นาฬิกานะครับเดี๋ยวดู 19 นาฬิกา 19 นาฬิกาก้อนนี้นะครับมาถึงอีสานใต้เลยนะครับลูกนี้แหวกออกดูน่าสนใจดีนะท่านผู้ชมก็คือแหวกทั้งหมดเลยนะครับ แหวกออกเหนือออกอีสานนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับโคราชบางส่วนอำนาจเจริญนะครับยโสธรนะครับส่วนตรงนี้ลงมาถึงพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนะครับพร้อมที่จะเข้ากรุงเทพแล้วก็สุพรรณบุรีกาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้ถึงนครสวรรค์นะครับอุทัยธานีตรงนี้วังชิ้นแพร่ลำปางนะครับที่ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่า กวาดลงมาจนถึงด้านล่างนะครับกวาดลงมาจนถึงด้านล่างค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็พอในช่วง 20 นาฬิกานะครับก็นี่นะครับก็มาถึงในส่วนของอุบลราชธานีนะครับ เดชอุดมนะครับอุบลราชธานี แถวเบญจลักษ์กันทรลักษ์ภูสิงห์นะครับสังขะฝั่งนี้นะครับมาถึงอุบล แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปราจีนบุรีแล้วก็ที่สำคัญก็คือมาถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับกรุงเทพสมุทรปราการฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็สมุทรปราการสมุทรสาครนะครับกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนะครับ นครปฐมแล้วก็ราชบุรีนะครับ ฝั่งนี้นี่คือกวาดลงมากาญจนบุรีนะครับมาถึงราชบุรี สมุทรสาครด้วยนะครับสมุทรสงครามนะครับอุทัยธานีโซนนี้นี่คือในช่วงของการแหวกนะครับตั้งแต่ช่วงต้นมาจนถึง2 ทุ่มนะครับ พอ3 ทุ่มก็เลื่อนออกมาข้างล่างนะครับก็เลื่อนลงมานี่คือลักษณะของพายุฤดูร้อนลูกนี้นะครับชุดนี้ที่น่าจะครอบคลุมในส่วนของ พื้นที่หลายๆพื้นที่เกือบทั้งหมดนะครับพอไปดูในช่วงวันพุธนะครับวันพุธนี่ไปเน้นหนักในโซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับ วันพุธเน้นหนักทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับนี่นะครับ แถวเชียงใหม่เชียงราย แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางนะครับแพร่น่าน แล้วก็พาดมาจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สวนผึ้งแล้วก็มาตรงนี้นี่คือ 15 นาฬิกานะครับ ก็พาดลงมาตรงนี้เป็นโมเดลอัปเดตล่าสุดนะครับหลังจากนั้นก็พอช่วงหัวค่ำก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับพิษณุโลกสุโขทัย กำแพงเพชรนะครับพบพระจังหวัดตากนะครับทองผาภูมิ อุตรดิตถ์นะครับแพร่นครไทยพิษณุโลกนะครับนี่คือในส่วนของ อัปเดตโมเดลล่าสุดนะครับที่ถือว่าน่าจะ เป็นโมเดลที่ใกล้เคียงนะครับยิ่งใกล้เคียงเท่าไหร่โมเดลก็จะแม่นยำมากขึ้นในช่วงค่ำคืนก็ลงมาถึงนครสวรรค์นะครับอุทัยธานี ชัยนาทนะครับเพชรบูรณ์นี่นะครับชุดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นทั้งลมและฝนเตรียมรับมือนะครับในส่วนของหลายๆพื้นที่ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยาและก็ข้อมูลจากแอปพลิเคชัน windy.com นะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางจากยุโรปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ